สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุทัศน์อินตะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทาวินจิรพัฒนิกุล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนพรชัยโย ประธานสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านร้องเรือ วันนี้หนูและคณะกรรมการสภานักเรียน จะมาเชิญชวนพี่น้องทุกท่านออกไปใช้สิทธิการเลือกตั้งค่ะ เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปกครองท้องถิ่น และเพื่อเป็นการเลือกคนดีมาเป็นผู้นำมาปกครองท้องถิ่นของเราค่ะ และเพื่อที่จะพัฒนาท้องถิ่นของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ
ซึ่งเราจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 20 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ทุกคนอย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ
ซึ่งเราสามารถการเลือกได้เพียงแค่หนึ่งเบอร์เท่านั้น และอย่านอนหลับทับสิทธิ์กันด้วยนะครับ
อย่าลืมมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งเยอะๆนะคะ เย้